QE เขาทำเนี่ย เป็นนโยบายที่ทางภาษาวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่า unsterilized intervention ซึ่งแปลเป็นภาษาคนก็คือว่า ปั๊มเงินเข้าไปแล้วไม่ดูดกลับ คือเข้าแล้วเข้าไปเลย นะครับ แต่ว่าอย่างยุโรปเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาเรียกว่า sterilize เหมือนนม sterilize นะครับที่เรากินเนี่ยก็คือว่าทำให้มันไม่มีเชื้อ ก็คือเขามองเงินเนี่ยเหมือนกับเชื้ออย่างหนึ่งเชื้อไฟที่ส่งเข้าไปแต่แล้วถึงจุดหนึ่งเวลาสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเขาต้องดูดเงินนั้นเนี่ยกลับ เพราะฉะนั้นในเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ย ยุโรปไม่ได้พิมพ์แบงค์แล้วเขาเองก็พยายามจะเอาไอ้ที่ผมเรียนท่านเนี่ย พูดอยู่บ่อยๆพอมีคนด่าเขาว่าเขาพิมพ์แบงค์เขาก็จะพูดอย่างนี้ นะครับ แต่ในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ย มันพิมพ์แบงค์ทั้งคู่นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้การที่ยุโรปบอกว่าจะดึงเงินกลับเนี่ย ผมว่าอีก3 ปีก็ดึงไม่ได้ คือด้วยสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นกลับมาตอบคำถามท่านว่า ทุกประเทศพิมพ์ประเทศอยากพิมพ์แบงก์ ก็ถูกฮะในเชิงปฏิบัติก็ถูก ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นนะท่านมันเกิดขึ้นมาแล้ว3 ปีก็คือว่า ราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นเกินพื้นฐาน นึกออกไหมฮะ คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่มันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมากกว่าพื้นฐานเนี่ยไปสักเท่านึง เพราะว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยสมัยก่อนเนี่ย มูลค่าพื้นฐานเนี่ย มันเทรดที่ PE เนี่ยประมาณสัก 11.5 ถึง 12 เท่าตลอด นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นเป็น 13 เท่า 13 เท่า 13 เท่ากว่าบางเจ้ามอง13 เท่ากว่า ซึ่งในส่วนเกินตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากกำไรมันเกิดจากว่า เม็ดเงินเนี่ยมันวิ่งเข้าหา สินทรัพย์ที่สามารถปกป้องเงินเฟ้อได้ เนื่องจากว่าการพิมพ์เงินมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เนื่องจากเศรษฐกิจยังไม่ดี เวลามีเม็ดเงินมากๆแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย เงินเฟ้อมันอาจจะที่ผมพยายามพูดให้เป็นภาษาคนนะฮะเป็นประโยชน์เลยว่าการพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์ให้เป็นภาษาคนนี่เป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะ เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงมันไปเฟ้อในตลาดสินทรัพย์นึกออกไหมฮะ หุ้นขึ้น สินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นอย่างนี้ดีขึ้นแต่ว่าเงินเฟ้อในภาคแบบ ราคา บ้านราคาของอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ขึ้น เพราะว่าคนเนี่ยมันยังไม่มีความต้องการไม่ได้มี demand มากที่จะไปซื้อที่จะไปอะไรแต่ถึงจุดหนึ่งถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วเขาไม่ถอนมาตรการเหล่านี้ออกเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยมันจะมาจริงๆ ในแง่ของ ตลาดสินค้าโดยทั่วไปแต่ว่าท่านยังไม่ต้องกังวลตรงนั้นก็ได้เพราะว่าคงอีกนานนะฮะกว่าเศรษฐกิจจะดี คือตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็อาจจะสรุปขมวดปมให้ท่านกับ ที่นิดนึงกับที่ร่วมสัมมนาว่า เราเองก็รู้ว่าตลาดเป็นอย่างนี้ เพียงแต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือว่า ไม่ได้มีหน้าที่ให้ชวนคนมาติดหุ้นนะฮะ แต่มีหน้าที่บอกว่าถ้าหุ้นขึ้นเนี่ยเราก็อยากให้ท่านได้เงิน ถ้าหุ้นมันลงเนี่ยเราก็อยากให้ท่านเสียเงินน้อยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันขึ้นเนี่ยหน้าที่ผมก็คือผมบอกท่านว่ามันขึ้นเพราะอย่างนี้นะ มันไม่ได้ขึ้นเพราะพื้นฐานนะมันขึ้นเพราะว่าเงินท่วม แต่โอเคมันขึ้นนะ ก็เล่นไปด้วยความระมัดระวัง อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นการตอบคำถาม
ครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ท่านใดที่อยากจะสอบถามโอเค
ดีเห็นที่สไลด์สุดท้ายนะ
ครับ
ที่เกี่ยวกับกลยุทธ์พอร์ต1เดือนกับลงทุนสิ้นปีเนี่ย จนถึงสิ้นปีเนี่ยหมายถึงว่า ให้เข้าไปดูในช่วงกลางเดือน พฤศจิกา
ใช่ครับ
ของทั้งสองส่วน
คืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่าพฤศจิกช่วงกลางเดือนเนี่ยมีโอกาสสูงที่ตลาดเนี่ยจะลงต่ำสุด นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเล่นแค่เดือนเดียวหรือท่านจะเล่นถึงสิ้นปีเนี่ย มันก็สามารถจะเก็บได้ในช่วงนั้นแต่ที่ผมให้ความแตกต่างไว้ก็คือว่า ผมคิดว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ย หุ้นใหญ่ๆยังไม่มา ก็คือถึงแนะนำกลุ่มที่ดินใช่ไหมครับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมกลุ่มค้าปลีกแต่ว่าในช่วงปลายปีแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย หุ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะมามากขึ้น เรื่องของสถาบันซื้อจากเรื่องของ โอกาสต่างชาติที่หุ้นรอบใหม่เพราะฉะนั้นก็ มองว่าคือเก็บได้ในเวลานั้นแหละครับแต่ว่าถ้าท่านจะถือยาวไป มันก็อาจจะเล่นมองหุ้นใหญ่หน่อยได้แต่ว่าบางลูกค้าบางประเภทก็ เล่นหุ้นระยะสั้น1 วัน นะฮะบางท่านวันนั้นโทรมาบอกว่าจะซื้อ long term 3 วัน เนี่ยนะจริงๆนะฮะไม่ได้พูดแบบขำๆ long term 3 วันก็มีหมดเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้5 วัน 7 วันหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้พูดยาวเลยแล้วกันก็ผูกมัดตัวเองหน่อยเผื่อท่านจะมาตีหัวผมได้ ต้นปีผมมองหุ้นลงนะฮะ ผมคิดว่า ธันวาเนี่ยคือเป็นเล่นรอบหนึ่งขึ้นไปแล้วต้นปีเนี่ยถ้าไม่มีมาตรการอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ย มีโอกาสสูงที่ตลาดจะ reflect ในเรื่องของ เศรษฐกิจที่แย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ย มกราเนี่ยผมมองไม่ดีนะฮะ คือวันนี้ผมมองไปมกราเนี่ยผมมองไม่ดี แต่นึกออกไหมฮะคือ factor เปลี่ยนตลอดคือถ้าเดือนหน้ามันมีอะไรข่าวดีมาเราก็มาคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันจะช่วยทำให้ท่านเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยผมทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แล้วกันว่า พฤศจิเนี่ยผมมองหุ้นลง เป็นโอกาสซื้อ ธันวาเนี่ยผมมองหุ้นขึ้น มกราเนี่ย ผมคิดว่ามันลง นะฮะนี่ก็ ไม่รู้จะเตรียมหน้าแหกหรือเปล่า นะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้
ครับน่าจะเป็นได้สักคำถามสุดท้ายมีท่านใดที่จะสอบถามใน session นี้ก่อนไหมครับ โอเคครับ
อย่างเช่น 3G เนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้มันก็ยังมีความไม่แน่นอนสูง มองว่าไอ้หุ้นในกลุ่มนี้น่าจะเป็นยังไงบ้างคะในระยะเดือนสองเดือน
ในระยะ1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นในกลุ่ม 3G เนี่ย จะแย่กว่า SET Index โดยรวม นะครับเหตุผลอันที่หนึ่งก็คือว่า คือคุณยังไม่ต้องไปดูเลยว่าเขาจะได้ประมูลจริงหรือเปล่าเพราะว่า มันยื่นร้องเรียนกันตลอดนะครับแต่ว่าในมุมมองของ KGI เนี่ย analyst ของเราเนี่ยเราเชื่อว่า สุดท้ายก็ได้ใช้ คนที่ยื่นมาเนี่ยจะถูกศาลแบบไม่รับฟ้องหรืออะไรก็ว่าไป แต่ประเด็นคืออย่างนี้ฮะถึงแม้ว่ามี 3G เนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปตอนเริ่มสัมมนาว่า ก็ขอให้ลดราคาลง ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ต้องไปทะเลาะกันเนี่ย อีกยกหนึ่งว่า กสทช.มีสิทธิ์มาสั่งให้บริษัทลดราคาหรือเปล่า คือเดี๋ยวนี้มัน จะพูดยังไงดีเดี๋ยวเป็นลิงก์เข้าการเมืองอีก คือทุกคนวิ่งไปศาลหมด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาเวลาที่ทุกคนวิ่งไปศาลเนี่ย ผมไม่พูดผิดถูกนะฮะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์ตรงนั้นแต่ว่า มันต้องใช้เวลา ในกระบวนการศาลเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะอู้ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตราบใดก็ตามที่ คือคุณหนึ่งห้าใช่ไหมครับหนึ่งก็คือว่ามันไม่ชัดเจนสองชั้นหนึ่งก็คือว่าตกลงจะได้ใช้หรือเปล่า สองคือถ้ามันได้ใช้แล้วมันจะโดนลดราคาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ ไม่ได้ให้ความสนใจมากกับกลุ่มนี้
อย่างนี้ถ้ามีหุ้นในพอร์ตก็ตัดเลยนะ
มันอยู่ที่ระดับการขาดทุนนะฮะ คือมันมีพวกที่มันพูดยากเพราะว่า กลุ่มอื่นๆที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ย ไซส์ส่วนใหญ่มันเล็กคุณก็ต้องพิจารณาว่าถ้าคุณถือ ADVANC อยู่เนี่ยคุณจะพร้อมที่จะตัดทั้งหมดแล้วก็เอาไปรับ ซื้อหุ้นอื่นเนี่ยแทนหรือเปล่ามันก็ดูที่ไซส์ของมันด้วยผมถึงเรียนว่า ถ้าเกิดว่าเล่นระยะเดือนหนึ่ง2 เดือนอย่างเงี้ย ไอตัวพอร์ตจำลองของ KGI ที่ทำหุ้นในระยะ1 เดือนเนี่ย ผมคิดว่าเหมาะสม ที่จะเอาไปลองใช้ดูก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีของเดือนพฤศจิกามาก็ลองติดต่อมาได้
ขอเมลมาทางแผนกวิเคราะห์เลยนะคะ
คือเราก็ส่งบทวิเคราะห์อยู่แล้วครับทุกเช้าส่งไปให้ marketing ทุกคน ทีนี้ marketing ก็ เขาก็ จะต้องส่งให้ลูกค้าของเขาทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกค้าเนี่ยก็ เมลผมไปก็ได้เดี๋ยวหลังสัมมนาก็มาจดเมลผมไปแล้วกัน
ไม่ส่งให้
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับผม ขอโทษครับ รอให้อีกท่านหนึ่งตอบดีไหมครับ เพราะว่าผมมีเพื่อนร่วมงานคุณพงษ์พัฒน์เนี่ยนั่งอยู่ ไหนมาดู นี่เดี๋ยวเขาจะสัมมนาในส่วนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ ก็ควรจะตอบให้ในภายหลัง นะครับ มันไม่ได้ดีมากนะฮะ มันดีกว่าคาดแค่ 0.1% ตลาดคาด 1.9 มา 2 ประมาณนี้ผมตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งในส่วนของเป็นภาพใหญ่แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจรวม